ลักษณะของ ต้นใบตองหมอง ใบตองหมองเป็นไม้พุ่มลำต้นตั้งตรง สูง 1-3 เมตร ลำต้นมีข้อเด่นชัด มีสีขาวและนวล แตกกิ่งก้านได้มากที่โคนต้น เรือนยอดเล็ก มีใบน้อย เปลือกสีเทานวล ใบประกอบชนิด ใบย่อย ใบเดียว เรียงสลับ รูปไข่หรือรูปไข่แกมขอบขนาน กว้าง 5-8 เซนติเมตร ยาว 12-15 เซนติเมตร ฐานใบรูปหัวใจ ปลายใบมน ปลายใบแหลม แผ่นใบด้านบนสีเขียวแกมเทา ด้านล่างสีขาวนวล มีขนสั้นๆขึ้นหนาแน่นที่ผิวใบทั้งสองด้าน ขอบใบเรียบ ดอกช่อแบบกระจะออกที่ปลายกิ่งชูขึ้นเด่นชัดยาวประมาณ 15-30 เซนติเมตร ดอกย่อยเป็นดอก รูปคล้ายดอกถั่ว กลีบดอกสีม่วงแดง ผลเป็นฝักแบน ขอดเป็นข้อๆ ประมาณ 3-5 ข้อ มีขนหนาแน่นเฉพาะตรงสันของฝักมี 3-5 เมล็ด พบขึ้นทั่วไปตามโขดหิน ดินดาน และลานหินของป่าเต็งรัง ออกดอกตลอดปี ยอดอ่อนและใบอ่อนมีรสฝาดใช้รับประทานเป็นผักสดได้ สำหรับสรรพคุณของใบตองหมอง ใบตองหมองเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดอุบล ใช้รากต้มน้ำดื่ม แก้โรคกระเพาะ อาหาร ยอดและใบต้มน้ำดื่ม แก้บิด แก้ท้องร่วง แก้ตกเลือด แก้ปวดเอว ใบนำมาตากแห้งบดเป็นยารักษาเบาหวาน ส่วนยาพื้นบ้านใช้รากต้มน้ำดื่ม แก้อาเจียน มีเลือดออกทั้งทางปาก และทวารหนัก รากผสมกับรากแกลบหนู ต้มรวมกันดื่ม รักษา ถ่ายเป็นมูกเลือด
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ